สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณวิทยาคุณปิยดาครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ แหมเมื่อวานเนี่ยเราคืบหน้าต่อเนื่องกันกับประเด็นของความรู้ทางกฎหมายด้วยนะครับทั้งสองท่านครับ
ใช่ค่ะ เรื่องของสินสมรสแล้วก็สินส่วนตัวนั่นเอง
ครับ
ค่ะ
ครับ
แหม
วันนี้จะต่อไหมครับ
เชิญเลยครับ
ต่อจากนี้เลยดีไหมฮะสักนิดหนึ่งดีไหมฮะ
ดีค่ะ
ได้ครับ
ก็บอกว่าสินสมรสสินส่วนตัวเนี่ยมันจะพูดกันต่อเมื่อต้องมีการสิ้นสุดการสมรสถึงจะพูดเรื่องนี้ถูกไหมฮะ
ครับ
ค่ะ
ฉะนั้นวันนี้เนี่ยก็อยากจะกราบเรียนท่านอาจารย์เทพชวาบอกว่า เราเนี่ยอยู่ด้วยกันก็ต้องแต่งงานกัน พอแต่งงานกันไปบอกว่าจะต้องแบ่งทรัพย์สมบัติกันต่อเมื่อมีการหย่าร้างกัน
ครับ
นะครับฉะนั้นการสิ้นสุดการสมรสตามกฎหมายครับ มันมีอะไรบ้างครับท่านอาจารย์เชษฐ์ครับ
อืมครับ
การสิ้นสุดการสมรสนะครับ มันทำได้สองอย่าง คือสิ้นสุดการสมรสด้วยส่วนตัวเองคือสองคนก็พากันไปหย่า
ครับ
นะครับคือไปจดทะเบียนหย่า ด้วยกันด้วยความสมัครใจของทั้งสองท่านนะครับทั้งสองฝ่ายคือหญิงและชาย
ค่ะ
อยู่ร่วมกันไม่ได้นะครับแล้วก็หาทางออก โดยสันติภาพทั้งคู่ก็คือไปจดทะเบียนหย่ากันที่
ครับ
ค่ะ
สำนักงานเขตหรือที่ ว่าการอำเภอนะครับไม่อยู่ในต่างจังหวัด
อืม
ก็ไปตกลงกันที่อำเภอแล้วก็ในเรื่องการตกลงก็จะมีสองส่วนใหญ่ๆนะครับคือหนึ่งถ้าผัวมีบุตร ก็อยู่ที่เราจะดูแลใช้อำนาจในการปกครองบุตรอย่างไร
ครับ
นะครับก็จัดสรรแค่เบี้ยให้ลงตัวระหว่างชายและหญิงรวมทั้งค่าอุปการะเลี้ยงดูบุตร
ค่ะ อืม
อีกอันหนึ่งก็คือเรื่องทรัพย์สิน ก็อย่างที่เมื่อวานท่านนายกก็ได้เล่าให้ฟังนะครับผมก็สรุปให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องสินสมรสและสินส่วนตัว
ครับ
ทีนี้ในกรณีหย่าที่สองก็คือการหย่าตามคำพิพากษาครับท่านนายก
ครับผม
ไอ้เรื่องนี้เนี่ยมีประเด็นหน่อยหนึ่งนะครับว่าการหย่าโดยที่จะต้องอาศัยอำนาจของศาลคือจะต้องไปฟ้องร้องที่ศาลครอบครัวและเยาวชนกลางนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้เหตุแห่งการฟ้องหย่าครับคุณวินคุณแจม
ครับ
มันมีอยู่10 ข้อ นะครับ
10 ข้อนะครับท่านรอง
ข้อด้วยกันนะคะ
นี่คือเหตุแห่งการฟ้องหย่า
ครับมี 10เรื่องในการที่จะเป็นเหตุของการหย่า
ครับ
อันที่หนึ่งเนี่ยสามีหรือภรรยาเนี่ยอุปการะเลี้ยงดูผู้อื่น อันภรรยาหรือสามี
ครับ
เป็นชู้หรือมีชู้นะครับหรือไปร่วม
อืม
อืม
ประเวณีกับผู้อื่น
ครับ
ค่ะ
อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยฟ้องหย่าได้
ค่ะ
อันที่สองเนี่ยสามีหรือภรรยาเนี่ยประพฤติชั่ว นะครับไม่ว่าความประพฤติชั่วนั้นมันจะมีความผิดทางอาญาหรือไม่ นะครับทำให้ได้รับ
ครับ
ค่ะ
การอับอายขายหน้าถูกดูหมิ่นถูกเกลียดชังนะครับ อันที่สามเนี่ยสามีหรือภรรยาทำร้ายร่างกายกันหรือทรมานร่างกายหรือ
อืม
ค่ะ
จิตใจ หรือหมิ่นประมาทกัน
ครับ
เรื่องหมิ่นประมาทนะครับ หรือการเหยียดหยามซึ่งกันและกันเนี่ย อันนี้ต้องระมัดระวังนะครับ
ครับ
บางทีเนี่ยไม่ว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยไปพูดหมิ่นประมาทหรือเหยียดหยามไปถึงบุพการีอีกฝ่ายหนึ่งฝ่ายใด
อืมครับ
เป็นการร้ายแรงเนี่ยอันนี้เป็นเหตุในการฟ้องหย่าได้นะครับ
ค่ะ
ต้องมีหลักฐานไหมครับผมถามเพิ่มเติมกรณีนี้ฮะการ
ครับ
แหมด่าทอไปถึงบุพการีของอีกฝ่ายหนึ่งอย่างเงี้ยครับ
หมิ่น อืม
ครับคือเหตุอันนี้เนี่ยนะครับโดยปกติเนี่ยบางครั้งเนี่ยนะครับถ้ามันเป็นยุคสมัยก่อนก่อนที่จะมาใช้ประมวลกฎหมายฉบับปัจจุบัน
ครับ ครับ
2473นี่นะครับ เราเคยมีบอกว่าชายเนี่ยนะครับในสังคมไทยโบราณนะครับ
ครับ
ชายก็เลี้ยงดูหญิงซึ่งตอนนั้นก็คือสมัยรัชกาลที่5ยังไม่เลิกทาสนะเรื่องหนึ่ง
ครับ
และหลังจากนั้นเรื่อยมาเนี่ยคือก็ไปคิดว่าชายเนี่ยดุด่าว่ากล่าวภรรยาของตัวได้
ค่ะ
นะครับแล้วก็ใช้ถ้อยคำซึ่งไม่สุภาพ
อืม
ด่าทอก็มีโอกาสโดนสั่งวิ่งกันเพศพลาดอย่างนี้เนี่ยนะอันนี้ไม่ได้นะครับในปัจจุบัน
ครับ
หรือแม้กระทั่งว่าเราไปพูดพาดพิงหรือบุปการีของอีกฝ่าย นะครับไป ตั้งชื่อสรรพนาม สิงสาราสัตว์ต่างๆอย่างนี้เนี่ยไม่ได้นะครับ
อา ฮะ
เพราะว่าเหตุอย่างนี้อย่างที่คุณมีคุณแจจะบอกว่าแล้วเราเอาหลักฐานอะไร
อานั่น
เช่นถ้า
อืม
สิครับ
ดูว่ามันจนยอมกันไม่ได้เนี่ยแสดงว่ามันต้องทำกันมากกว่า
อ๋อ
สองครั้งนะว่างั้นเลยนะครับ
ครับ
แล้วก็เป็นอาจินอย่างนี้นะครับจนกระทั่งคนเรามีความเจ็บช้ำน้ำใจ นะมีประจักษ์พยานหรือว่ามีพยานหลักฐานอื่นๆเนี่ยนะครับ
อืม
ซึ่งทำให้ศาลเนี่ยเชื่อได้ว่ามันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ที่ก็เป็นเหตุในการฟ้องหย่า
อืมครับ
นะครับ
อืมค่ะ
เรื่องต่อไปก็คือว่าสามีหรือภรรยาเนี่ยจงใจทิ้งร้างกันไปเกิน1 ปี
อืม
ครับ
อย่างเช่นอย่างนี้นะครับ สมมติว่า นายกนางขอเนี่ยตกลงกัน แต่แล้วอาจจะขัดข้องหมองใจกันด้วยเหตุหนึ่งเหตุใดอะไรก็แล้วแต่แต่จงใจไม่อยู่ด้วยกัน
ครับ
แต่ต้องเป็นความจงใจนะครับเช่น
ต้องจงใจ
ต้องจงใจก็บอกว่าผมไม่อยากจะอยู่กับคุณนะ
ครับ
ก็ผมก็ไปเช่าคอนโดของผมอยู่
อ๋อ ค่ะ
ภรรยาอยากอยู่บ้านแต่เธอก็เฝ้าบ้านไปก็แล้วกันว่างั้นนะฉันก็ไปเช่าคอนโดของฉันอยู่อย่างนี้จงใจทิ้งร้างกันไปเกินกว่า1
อืม
ปี
อืม
อีกฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยก็มาฟ้องหย่าได้
ค่ะ
ครับผม
นะครับ ฟ้องหย่ากันได้ อันนี้เป็นข้อที่4ข้อที่5 ก็คือว่า
ข้อที่ห้าครับ
ในกรณีที่สามีหรือภรรยาถูกศาลสั่งให้เป็นคนสาบสูญ
อืมค่ะ
นะครับการสาบสูญเนี่ยก็หมายความว่าจากภูมิลำเนาหรือถิ่นที่อยู่ไปเกินกว่า3 ปีโดยไม่มีใครทราบแน่ว่าเป็นตายร้ายดีประการใด
ครับ
ค่ะ
บอกว่าที่รักจ๋าฉันจะไปทำงานต่างจังหวัดหายไปเลย3
อืม
หายไปเลย 3ปี
ปี ไม่ติดต่ออะไรเลย
ครับ
ค่ะ
นะครับไม่ติดต่ออะไรเลยใครก็ติดต่อไม่ได้ไม่ทราบว่าที่เราอยู่ถิ่นฐานใด
อืม
ค่ะ
อย่างนี้เนี่ยนะครับสามีหรือภรรยาเนี่ยก็จะไปขอศาลสั่งให้เป็นคนสาบสูญแล้วก็
อ๋อ
อืม
สามารถเป็นเหตุในการฟ้องหย่าได้
ครับผม
ค่ะ
นะครับ เรื่องที่6ก็คือสามีหรือภรรยาเนี่ย ไม่ได้ให้การช่วยเหลืออุปการะเลี้ยงดูตามสมควร
ครับ
หรือทำการเป็นปฏิปักษ์ต่อการเป็นสามีภรรยากันอย่างร้ายแรง ถึงที่ขนาดอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยเดือดร้อนเกินควร เราอยู่กินกันกับสามีภรรยากับภรรยาเราแต่เราไม่เคยดูแลเขาเลย
อืม
ไม่ดูแลไม่สนใจไม่เอาใจใส่เลยอย่างนี้นะครับแต่เหมือนว่าวันหนึ่งก็มาเอาใจใส่เองอยากจะร่วมหลับนอนด้วยก็มาหลับนอนจนแล้วก็ทิ้งก็ปล่อยก็ไป
อืมครับ
อย่างนี้นะครับทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเดือดร้อนจนเกินควรให้อุปการะเลี้ยงดูก็เป็นเหตุให้ฟ้อง
มีกำหนดระยะเวลาไหมครับข้อ7ข้อ6เนี่ยฮะท่านรอง
อันนี้ไม่มีนะครับแต่ถึงขนาดว่าทำให้เรามองเห็นว่าเดือดร้อนจนเกินควร
ไม่มีนะ โอ้ครับ
อืม
นะครับเดือดร้อนจนเกินควร
มันก็เห็นได้ชัดอยู่แล้วครับ
เช่นพูดง่ายๆว่า ข่าวเห็นได้ชัดเห็นได้ชัดครับ
อืม
อันที่ 7ก็สามีหรือภรรยาเกิดอาการที่วิกลจริตนะครับ
อ๋อ ค่ะ
วิกลจริตเนี่ยต้องเรียนท่านผู้ฟังทั้งหลายด้วยความเคารพว่าเหมือนกับว่าเป็นบ้าอาการเป็นบ้าว่างั้นเถอะนะครับ
ครับ
มีแพทย์สั่ง นะครับว่านี่อาจเป็นอาการเป็นบ้าแล้ว
อืม
ข้อนี้เนี่ยเป็นความทันสมัยนิดนึงนะครับว่าสามีหรือภรรยาให้อยู่กันแล้วเนี่ยผมว่าเราเนี่ยเป็นคนวิกลจริตบ้าต้องนอนโรงพยาบาลบ้าว่ากันเลยนะครับ
ครับ
มาแล้วเกินกว่า3 ปี
อืม
อย่างนี้เราต้องเห็นใจนะครับว่าภรรยาเนี่ยเขาก็จะได้ไปใช้ชีวิตใหม่
ครับ
หรือเขาอาจจะต้องไปหาใครที่ไปอุปการะเลี้ยงดูเขาเขาก็เป็นเหตุที่เขาจะฟ้องหย่าเราได้
ครับผม
อืมค่ะ
นะครับอันที่8สามีหรือภรรยาผิดคำบนกันในเรื่องความประพฤติอย่างเช่นสมมติผมนี่นะฮะมีภรรยาและผมเนี่ยประพฤติเสเพลเป็นอาชีพเมาหัวลานะ
อืม
อืม
ครับประพฤติตนเป็นนักเลงการพนันจนกระทั่งเรื่องนี้เนี่ยภรรยาบอกว่า ไปแล้วฉันไม่ไหวกับเธอแล้ว
อืม
นะครับไปตกลงกันแล้วว่า นะครับไปที่โรงพักไปที่อำเภอบอกว่าให้เธอเลิกอย่างนี้นะผมภรรยาพูดกับผม
ครับ
ผมก็บอกว่าผมจะเลิกแล้วต่อไปนี้ผมจะเลิกเล่นการพนันผมจะไม่เมาอย่างเตแล้ว
อืม
ค่ะ
เอางั้นเธอทำทัณฑ์บนเอาไว้เป็นเอกสารฝ่ายเมืองให้คนเขารับรู้รับเห็นกันไว้
ครับ
ค่ะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วผมผิดทัณฑ์บนอันนี้ผิดสัญญานี้ไว้นะครับในเรื่องความประพฤติ
ครับผม
ก็เป็นเหตุให้อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยฟ้องหย่าได้
อืม
ฟ้องหย่าได้
นี่คือกรณีที่ 8นะครับ
ค่ะ
ครับ
ครับ
อีก 2 กรณีค่ะ
กรณีที่ 9สามีหรือภรรยาเป็นโรคติดต่อร้ายแรงอันเกิดจะทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ย
ครับ
นะครับเป็นภัยหรือมีลักษณะเรื้อรังไม่มีทางหายได้
อืม
นะครับเป็นโรคติดต่ออย่างร้ายแรงที่ไม่หายได้อย่างนี้สามีหรือภรรยาเนี่ย
อืม
ฟ้องหย่าได้
ครับ
ผมอาจจะเป็นโรคติดต่อร้ายแรงซึ่งถ้าเผื่อภรรยาอยู่ด้วยแล้วเนี่ยภรรยาก็จะติดต่อไปด้วย
ก็เป็นอันตรายต่อภรรยาด้วย
นะครับ เป็นอันตรายแก่ภรรยาเป็นอันตรายต่อบุตรนะครับภรรยาเห็นแล้วก็บอกถ้าขืนอยู่ต่อไปเนี่ยทั้งฉันทั้งลูกก็จะแย่
ครับ อืม ครับ
ฉันฟ้องหย่านะเพื่อฉันจะแยกไปอยู่ที่อื่นอย่างนี้ก็
อืม
อืม
ค่ะ
เป็นเหตุนะครับ
ครับผม
และเรื่องอันสุดท้าย นะครับอันเรื่องนี้เนี่ยก้ำกึ่งนิดหน่อยเขาบอกว่าสามีหรือภรรยาเนี่ยมีสภาพแห่งกายอันทำให้สามีหรือภรรยามิอาจร่วมประเวณีกันได้
อื ม
อ๋อ
นะครับไม่อาจร่วมประเวณีกันได้ตลอดกาลนะครับหมายความว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยเกิดกรณีทางเพศขึ้นมานะครับแล้วก็
ครับ
ค่ะ
ไม่อาจสามารถร่วมประเวณีได้
อืม
ถ้าพิสูจน์ได้นะครับอีกฝ่ายหนึ่งก็ฟ้องหย่า
แม้กระทั่งเรื่องของสภาพจิตใจด้วยไหมฮะกรณีที่10เนี่ยฮะท่านรอง
อืม
กรณีที่10เนี่ยหมายถึงว่าไม่อาจร่วมประเวณีได้นะครับ
เป็นข้อบกพร่อง
ต้องพิสูจน์ได้อย่างไร
อืม
ทางกาย
เป็นข้อบกพร่องทางกายทางเพศ
ที่พิสูจน์ได้ทางการแพทย์
ครับ เท่านั้นนะครับ
อ่า นะครับอันนี้คือไม่ใช่ว่าคุณสมบัติครบทั้ง10ข้อแต่ว่า1ใน10ก็ได้ที่เป็นเหตุฟ้องหย่า
หนึ่งในสิบครับคือมีอยู่ 10เหตุ
ได้เลยนะครับ
อืม
นี้
อาจารย์ครับมีข้อที่ผมมีคำสงสัยอยู่ที่หนึ่งนะครับ
อืม
เกี่ยวกับอะไร
ครับตอนนี้จะเห็นว่า บางครอบครัวก็ไปต้องคำพิพากษาจำคุกมาถูกไหมฮะ
ครับ
สังเกตได้บางทีสามีไปยาเสพติดติดไปสัก3 ปีอย่างเงี้ย
อืม
ค่ะ
ภรรยาก็อยู่ไม่ไหวเพราะสภาพครอบครัวหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ก็หาเหตุหย่าเลิกไปเลยเนี่ยก็คืออย่างนี้เหตุตรงนี้มันจะเป็นเหตุหย่าในหนึ่งหัวข้อไหมครับ
ครับ โอ้
มันก็เป็นได้นะครับ มันเป็นได้นะครับไอ้ตัวนี้เนี่ยนะครับ
ครับ
มันเป็นเหตุอย่างนี้ครับว่าการที่ ฝ่ายหนึ่งเนี่ยนะครับถูกจำคุกเกินกว่าอีก1 ปีแล้วเนี่ยกฎหมายบอกนี้นะมันมีคำพิพากษาด้วยนะบอกว่า เมื่อฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งต้องคำพิพากษาให้ทำโทษให้ลงโทษจำคุก
ครับ
และก็ถูกจำคุกเกินกว่าปีนะ โดยที่สมมุติว่าผมเนี่ย นะครับไปทำความผิดจะมีโทษจำคุกพิพากษาและจำคุกลงโทษจำคุกเกินกว่า1
ครับ
ปีและผมก็ติดคุกมาแล้ว1 ปี โดยที่ภรรยาผมไม่รู้ไม่เห็นเลยนะครับกับ
อืม
โทษของผมกับการกระทำผิดของผม นะครับไม่ได้รู้เห็นเป็นใจด้วยอันเป็นเหตุที่ทำให้เขาเนี่ยต้องถือว่าทางภรรยาเนี่ยก็ได้รับความเสียหาย
ครับ
ถูกต้องนะครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นการประพฤติช่วยอย่างร้ายแรงของผมเอง
อ๋อครับ
อืมเข้าข่าย
ภรรยาเขาจะเอาเหตุนี้มาฟ้องใหญ่ที่ท่านนายกว่าทำได้
ก็ได้เช่นเดียวกัน
ครับ
นะครับ
ทำได้ครับ
ค่ะ
มา
นะแล้วทีนี้อย่างที่เราได้ติดตามข่าวคือส่วนใหญ่สามีภรรยาพอเกิดปัญหาก็คือมีการหย่าร้างกันไปเรียบร้อยแต่ว่าฝ่ายสามีก็ยังมา
ครับ ครับ
ตามราวีฝ่ายภรรยาจนถึงขั้นแบบง้องอนแบบถ้าไม่คืนดีด้วยเนี่ย บางรายเนี่ยก็
ยังไม่จบยังไม่จบใช่ไหม
จบชีวิตไปกับเหตุการณ์ลักษณะนี้เหมือนกัน
ครับ
เออ
ทีนี้ในทางกฎหมายเนี่ยพอจะมีการคุ้มครองในลักษณะแบบนี้ได้ไหมคะก่อนที่จะ
เกิดเหตุว่า
ครับ
เกิดเหตุนะคะท่านคะ
เรื่องนี้เนี่ยเมื่อกลางวันยังนั่งปรารภกับท่านนายกนะครับมันมีกรณีที่เกิดขึ้นเร็วๆนี้
ครับ
ค่ะ
เรื่องนี้เนี่ยวันนี้เนี่ยในทางการกระบวนการยุติธรรมของเราเนี่ยทันสมัยนะครับถ้าเราเนี่ยได้แยกทางจากสามีหรือภรรยาของเราแล้วเนี่ยครับและ
ค่ะ
อืม
เกิดกรณีเช่นที่คุณแจ้ง
ครับผม
ยกตัวอย่างมาเนี่ยเราเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะไปแจ้งความนะครั
อ๋อ
ค่ะ
บแล้วก็ไปร้องทุกข์ว่าวันนี้เราได้ถูกรบกวนเช่นนี้เนี่ยนะครับและเรามีความ
ครับ
นะครับและเราจะได้รับอันตราย นะครับก่อให้เกิดความเสียหายรำคาญกับเราหรือก่อจะจากน่าจะทำให้เราได้รับอันตรายเรา
ค่ะ
อืม
อืม
จะไปร้องทุกข์เอาไว้ได้นะครับ
ครับ
ค่ะ
ก็แค่นี้เอง
แล้วก็
ไปดำเนินการแจ้งความนะครับ
ได้ครับได้ครับ
คือ
ครับผม
หรือถ้าเผื่อว่าเราไปร้องที่ศาลนะครับหมายความว่าทำเรื่องไปที่ศาลเนี่ยนะครับศาลก็จะมีคำสั่งให้บุคคลท่านนั้นเนี่ยนะครับอยู่ห่างจากเรา
มี ค่ะ อ๋อ
นะครับอยู่ห่างจากเราเช่นบอกว่าไปรู้ว่าในรัศมีเท่านั้นเท่านี้เนี่ยคุณเข้ามายุ่งเกี่ยวกับเขาไม่ได้
อืม
ค่ะ
ถ้าเขาเข้ามาอย่างนั้นเนี่ย ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็จับกุมได้
อืมเพราะฉะนั้นถ้าเกิดมีลักษณะสองกรณีนี้ก็คือไปแจ้งกับทางเจ้าที่ตำรวจไว้กับ
นะครับ
ครับแล้วก็ดำเนิน
ศาลเป็นผู้สั่งให้อยู่ห่างจากเราเท่าไหร่ในระยะเท่าไหร่เนี่ยถ้าเกิดว่าเขาป้วนเปี้ยนหรือว่าวนเวียนมาดูแล้วเรารู้สึกไม่ปลอดภัยอันนี้ก็สามารถแจ้งกับทางเจ้าที่ตำรวจ
ได้ครับ ได้
ได้ทันทีเลยใช่ไหมคะ
นะครับ
ถูกต้องครับ
แหมน่าสนใจนะฮะยังมีประเด็นผมว่าน่าจะมีอีกหลายแง่มุมเลยที่เราต้องติดตามวันพรุ่งนี้ดีกว่ามีท่
ค่ะ
ได้ครับ
านหนึ่งนะฮะคุณเก่งฝากถามท่านนายกและท่านรองครับ
ครับ ครับ
รู้สึกว่าจะเป็นประเด็นที่ผมเคยถามท่านนายกกับท่านรองเอาเป็นว่าย้ำอีกรอบแล้วกันครับปัญหาเรื่องของหนีทหารถามว่าจะมีปัญหาในการทำพาสปอร์ตหรือไม่ครับท่านนายกท่านรองฮะ
ครับ ครับการหนีทหารนี่นะครับการทำพาสปอร์ตเอกสารทางใบปลดทหารเป็นเรื่องจำเป็นนะครับ
ครับ
เพราะว่านอกจากบัตรประชาชน
อืม
ทะเบียนบ้านอะไรก็ตามแล้วเอกสารในทางราชการเกี่ยวกับเรื่องทหารเป็นเรื่องจำเป็นทั้งสิ้นในการที่จะออกพาสปอร์ตหนังสือเดินทางฉะนั้นถ้าบุคคลใดที่หนีทหารแล้วเนี่ย
ครับ อืม
ขาดเอกสารแบบนี้ทาง หน่วยงานที่ทำพาสปอร์ตก็จะไม่ออกพาสปอร์ตให้นะครับ
ครับผม
อืม
นะฮะชัดเจนนะคุณเก่ง
นะครับท่าน
ตามนี้เลยนะครับ
ครับผม
ค่ะต่อเนื่องด้วยคำถามของคุณพิชัยค่ะเขาบอกว่าแต่งงานกับภรรยานะแล้วก็มีบ้านด้วยกันหลังหนึ่งต่อมาเนี่ยได้หย่ากับภรรยาถามว่าบ้านหลังนี้จะเป็นของใครคะ
ครับ
อืม
ไปครับเชิญเลยครับ
บ้านหลังนี้ก็ได้มาในระหว่างสมรสนะครับ
ครับ
ค่ะ
ครับก็เป็นสินสมรสนะครับและสินสมรสอันนี้ก็แบ่งกันคนละครึ่งนะครับถ้าจดทะเบียนกันถูกต้องตาม
อ่า แบ่งกันคนละครึ่งนะคะ
นะเป็นสินสมรสนะครับคุณพิชัยฮะอีกคำถามหนึ่งสุดท้ายเลยครับคุณสุริยาฝากถามมาว่าแฟนเนี่ยรู้จักกับเจ้าหน้าที่แบงก์แห่งหนึ่งครับท่านนายกท่านรองแล้ว
นะครับ ครับ
ครับ
นำเอกสารนะจะยื่นขอกู้นะครับโดยมอบให้เขาไปดำเนินการนะครับแต่ว่าตัวเองเนี่ยทางคุณสุริยาเองเนี่ยยังไม่ได้เซ็นชื่ออะไรเลยนะครับจนถึงตอนนี้ไม่สามารถติดต่อกับคนคนนั้นได้เลยนะครับก็ถามว่าเอ๊ะเขาจะเอาเอกสารของเราเนี่ยไปดำเนินการธุรกรรมเองได้ไหมครับก็คือวงเล็บมาด้วยบอกกลัวว่าเขาเนี่ยจะไปทำอะไรที่ไม่ดีด้วยครับ
ครับก็เป็นเรื่องที่ถ้ามีเอกสารไปแล้วเนี่ยสิ่งที่น่ากลัวคือข้อมูลทางเอกสารไม่ว่าบัตรประชาชนหรือทะเบียนบ้านเนี่ยอาจจะไปเป็นการไปนำไปสู่เอาข้อมูลไปเชิงในการเชิงที่มีการที่ทุจริตได้นะครับแต่ข้อสำคัญที่สุดวันนี้คุณสิริยาน่าจะต้องไปที่แจ้งความก่อนนะครับ
ครับ อืมครับผม นะฮะ
ว่าบัตรต่างๆหรือเอกสารที่สำคัญต่างๆเนี่ยได้มอบให้เจ้าหน้าที่แบงค์ชื่ออะไรนามสกุลอะไรเพื่ออะไร
ครับ
นะครับไว้เป็นหลักฐานเป็นสำคัญเพื่ออะไรครับเพื่อว่าเอกสารดังกล่าวเกิดไปใช้ในการกระทำความผิดหรือทำให้ตัวเองต้องรับผิดชอบเนี่ยเราจะเกิดช่องว่างที่บอกว่าเราได้แจ้งความดำเนินการแล้วว่าบัตรประชาชนหรือเอกสารที่เกี่ยวข้อง
ครับ
เราได้หายไปณวันนี้นะฮะ
อ๋อครับ
อืม
ฉะนั้นหลังจากที่เราแจ้งความแล้วเนี่ยสิทธิมันจะมาปกป้องเราว่า กรณีถ้าไปทำอะไรที่เกิดเหตุเกี่ยวพันกับการที่เอาบัตรเราไปพาดพิงกับ แหล่งอื่นๆที่ทำให้ต้องรับผิดเนี่ย
ครับ
จะพ้นภาระไปเพราะเราได้แจ้งความแล้วว่าบัตรเราได้หายไปกับเจ้า
ค่ะ
อืม
หน้าที่นายหนึ่งชื่อนี้ฉะนั้นแล้วหลักฐานตรงนี้เก็บไว้ดีๆนะครับแล้วก็ไปขอออกเอกสารใหม่เลยครับ
อืม
ครับ
นะครับออกเอกสารทั้งหมดใหม่นะครับออก
นะดำเนินการ ตามนี้เลยนะครับคุณสุริยา
ผมเพิ่มเติม
เพื่อความสบายใจก็อย่างที่ท่านนายกบอกนะคะก็คือไปแจ้งความไว้เป็นหลัก
ขออนุญาต
อ่า
ฐาน
ครับท่านรองฮะ
ค่ะ
ขอเพิ่มเติมครับขอเพิ่มเติมท่านนายกนิดครับคือไปแจ้งความนะครับถ้าเผื่อเอาตัวต้นฉบับให้เข้าไปก็ไปแจ้งความว่า
ครับ
บัตรเหล่านี้นะครับเราได้มอบให้กับเจ้าหน้าที่นี้ไปแล้วเจ้าหน้าที่ไม่เอามาคืนนะครับเราเข้าใจว่าจะคืนหายเขาไปแจ้งความว่าหายซะแต่ในขณะเดียวกันเราต้องบอกว่าเรายกเลิกสำเนาทั้งหมดที่มีอยู่นะครับ
อืม อืม ครับ
อ๋อ
บางกรณีอย่างเช่นว่าเราเนี่ยให้บัตรเข้าไปด้วยนะครับและเป็นสำเนาบัตรไปด้วยเราขอยกเลิกทั้งหมดนะครับขอยกเลิกบัตรของเราด้วยนะครับ
อืม
ยกเลิกสำเนาที่เราทำไว้ทั้งหมดด้วยนะครับใน
อืม
แหมจะได้ครอบคลุมนะครับปัญหาทั้งหมดด้วยนะคุณสุริยาครับ
ค่ะ
ครับ
เราทิ้งท้ายกันแล้วครับทั้งสองท่านครับวันนี้ครับ
ครับวันนี้เวลาน้อยสั้นๆครับในกระบวนการยุติธรรมนะครับ
<laughs> ครับ
ประจักษ์พยานหนึ่งปากนะครับดีกว่าพยานบอกเล่า10 ปาก
อ่า
อืม
นะครับประจักษ์พยานหนึ่งปากเท่านั้นนะครับมีความสำคัญมากกว่าพยานบอกเล่าทั้ง10
ครับ
ปากนะครับ
อืม
ค่ะ
เชิญได้ครับนี่นะครับ
ครับ
ก็เรียนท่านนายกนะครับ
ถือว่าเป็นคำคมเลย
คำคมฮะ
เรียนท่านนายกนะครับว่าเห็นจริงพูดจริง ไม่เห็นก็ต้องบอกว่าไม่เห็นครับ
อื
เอาไปใช้ได้ทั้งในศาลทั้งในเรื่องของชีวิตจริงและก็ในศาลนะครับ
ม
เหมือนกับคำคมของกงจื้อเลยนะครับท่านรองฮะ
เห็นจริง ครับ ครับครับ
นะครับอะไรที่เราไม่รู้ก็บอกไม่รู้
ค่ะ
อะไรที่เราทราบนะครับก็พูดไปตามที่เราทราบ
อืม
นี่คือคนฉลาดนะครับ
ครับผมครับ
แม้วันนี้ได้รับความรู้จากทั้งสองท่านนะคะมากมายเลยทีเดียวแต่ว่าในวันพรุ่งนี้แน่นอนเราจะมาต่อเนื่องเกี่ยวกับความรู้ต่างๆนะคะแล้วก็รวมถึงคำถามจากคุณผู้ฟังด้วย
ครับ ครับ ตรงนี้กลับมาติดตามขอบพระคุณทั้งสองท่านนะครับวันนี้ครับ
ขอบพระคุณนะคะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับคุณครับคุณวิทยาคุณศิลาครับครับครับ
สวัสดีครับเดี๋ยวเราพัก ฟังข่าวต้นชั่วโมงกันเลยนะครับแล้วเดี๋ยวกลับมาต่อเนื่องกันชั่วโมงหน้าหลัง 3 ทุ่มครับ
ข่าวจราจร